กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองต้น วันนี้เราจะมาเล่นเกม SPORE อีกครั้งเองครับ ครั้งที่ผมใช้ไมค์พ่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงผมดีขึ้นหรือว่า แย่ลงหรือว่าเท่าเดิมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับวันนี้ผมใช้หูฟังก็ไมค์ของพ่อผมนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเล่นต่อกันเลยนั่นนะครับหลังคลิปที่แล้วเล่นไปยาวห้าสิบสองนาที โอ้ my god เอาละมา เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น อือฮะ อือฮะ แล้วก็เออฮะนี่ ตอนนี้เมืองของเจ้า นี้เหมืองมันเป็น เราจะให้เหลืองมันเป็นเมืองแบบยังไงเดีย เราไม่รู้กัน อ่ะให้เองไปสักหนึ่งพัน จะได้จะได้มีความสุขหน่อย อืม เดี๋ยว ครบหมดอันนี้ก็ครบ นี่ก็ครบ โอเคดูเหมือนทุกอย่างจะยังไปได้ด้วยดีแฮะไม่สิผู้ผิดทุกอย่างไปได้ด้วยดี ผมสามารถสร้างเรือได้งั้นขอสร้างเรือก่อนเลยแล้วกัน เรือผมเอาเรือนี้กันเรือนี้ผมสร้างขึ้นมาเองเลยนะ อ่ะ แล้วก็ให้เปลี่ยนสีเรือ เปลี่ยนสีเรือเดี๋ยว แป๊บนะ ให้เป็นสีเดียวกับไอ้ ไอ้คันนี้กันไอ้อย่างงี้ อ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อเรือก่อนอันนี้เป็นเรือที่ผมเล่นในไอในโลกอื่นนะ โอเค ตน military boat โอเคเรียบร้อย อย่างเสร็จสิ้นได้ด้วยความดีถูกต้อง เรียกโอเค เมืองแรกที่เราจะไปโจมตีคือเมืองอะไรดีอ่ะ มันมีแต่เมืองที่อยู่ฝั่งตรงเนี้ย แต่เมืองที่อยู่ฝั่งตรงเนี้ย อ่า เมืองนี้มันกำลังรบกันอยู่ด้วยอ่ะ ผมคิดว่าผมจำใจที่จะต้องทำลายเมืองสีเหลืองแล้วแหละ โทษทีนะเหลืองแต่มันจำใจ เออ อ่า เดี๋ยวก่อน สองพันมันน้อยเกิน เราเราเราเงินเพิ่มก่อน โอ้ตังเยอะ เหลืองมัน เราดูเหมือนเราต้องหักหลังเหลืองแล้ว เพราะเมืองแถวๆที่ผมอยู่ใกล้มันมีแต่เมืองที่มันแบบต้องใช้เครื่องบินอะ หักหลัง <laughs> หักหลังเหลือง แล้วตอนแรกเราจะให้เหลืองเป็นตัวปั๊มเงิน แล้วแล้วสุดท้ายเราก็จะมาหักหลังเหลือง ได้เวลาหักหลังมันโทษทีเหลืองนี่ก็ไม่อยากทำงี้ แต่มันมีแต่เมืองที่ต้องใช้เครื่องบิน เราก็เลยไปเมืองนั้นไม่ได้ เอาละ นี่เมืองเอยังมีความสุขได้อีกเหรอ อืม แล้วไอ้เมืองแล้วไอ้เหลืองมันยังจะเฟดกับเราอีกนะ เมืองมันแตกขนาดนี้แล้วมันยังมีความสุขอยู่เนี่ย บ้าไปแล้ว เออ ไปแล้วก็ไปแล้วงั้นพังเมืองมันไปก่อนเลย โอ้ เสียง เสียงที่ดูดีมาก ไปรถ เมืองเหลืองมันทำไมมันเมืองเหลืองมันยังดูรักเราอยู่เลยอะ เอาล่ะผมพยายามพูดให้มันดังเท่าที่ทำได้แล้วนะ โจมตีบ้านโจมตี entertainment มัน เพราะทีเหลืองเราต้องการเครื่องบิน อืม อืม แตกไปอีก โอ้ นี่ไงเหลืองมันก็เริ่มจากหน้า หน้าเขียวมันจะเป็นหน้าโมโห มันก็เริ่มเริ่มมีความสุขแล้ว เพราะทีเหลืองเราไม่อยากหักหลังนาย แต่ว่าเมืองแถวๆนี้มันมีแต่เมืองที่เราจะต้องใช้ที่ คือว่าคืออย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ คือเมืองต่างต่างๆอ่ะผมไม่สามารถใช้เรือหรือไปโจมตีได้แล้วมันต้องใช้เครื่องบิน และการที่จะต้องใช้เครื่องบินได้ผมจะต้องโจมตีให้ครบให้เมืองให้ครบ อย่างเงี้ย อ่า เฮ้ ได้เวลามีเครื่องบิน เย้ มิตาลีกัน ผมหาอันอื่นกว่า เออ ขอเอาของมิสิกมิสิกหน่อยกัน ให้เป็นสายแบบมิตาลีอ่ะ ฝรั่งมัน อะไรวะเนี่ย อืม เดี๋ยว น้อยจังฟะ ขออันทั้งสวยๆแต่ก็ดูดีหน่อย กดถูกหรือเปล่าเนี่ย เอาอันนี้กัน เดี๋ยวก่อน อ่ะเอาอันนี้ก็ได้ เออ เปลี่ยนชื่อไปเนาะ มิลิตา ลี เลนโอเคแค่นี้แหละ ก็แต่เรื่องสีเราเราต้องการเปลี่ยนสี โอเคนั่นแหละแค่นี้แหละไป เราได้อะไรเรียบร้อยเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว นี่ ผมขอขายพวกรถพวกนี้ทิ้งไปเลยกัน อ่ะ หมด แอดเครื่องบินมาให้หมด เครื่องบิน เออนั่นแหละ ผมต้องการเอาเครื่องบินต่อผมรู้ว่ามันยังแอดเครื่องบินได้อีกหลายหลายลำ ขอดูสายตัวเองหน่อย ตอนนี้เราเป็นสาย military นะ เมืองที่เราจะไปโจมตีเราจะขอเริ่มจากเมืองอ่อนแอก่อนกัน เมืองไอ้เขียวเหรอ อืม ก็ได้ อ๋อฟ้าอ่อนเมืองฟ้าอ่อนมันจะมาแย่งเมือง ตัดหน้าเราอะ ไม่ใช่สิพวกเมืองสีเขียวอ่อน เราอยากจะยึดเมืองเนี้ยแต่เขามาแย่งตัดหน้าเรายึดแต่เขามาแย่งเมืองตัดหน้าเราเลยอะ อ่ะฟ้าอ่อน เมืองสุดท้าย โอเค ผมมาแล้ว มาโจมตีเมืองมาเลย เดี๋ยวก่อน นายไปอีก ฟ้าอ่อนมันเป็นเมืองทางศาสนา โอเค เออนั่นแหละนะ พัง factory มันด้วย เร็วหน่อยดิ เออนั่นแหละ แป๊บ แป๊บนึงนะผมไปดูลาดราวของเมืองเขียวอ่อนหน่อย อืมไม่ใช่ไม่ใช่เมืองนี้ เมืองเขียวอ่อนมันดูเป็นเมืองที่ค่อนข้างเจริญอะ ไปไปที่ฟ้าอ่อนต่อ โอเค นี่ไงมันเรื่องเหลือบ้านหนึ่งอีกอีก ไอ้มันไอ้มันดูขี้โกงทำไมผมรู้สึกมันดูขี้โกงแปลกๆ เดี๋ยว ทำลายตรงนี้มันแล้วก็ค่อยทำลายตรงนี้มันทีหลัง เอ้ยเร็วๆหน่อยดิ เร็วหน่อยเออนั่นแหละ เอาล่ะ ถ้าพังเสียผมจะเตรียมตัวทำลายเมืองมันได้เลย อืม อืม นั่นแหละ ยึดเมืองมันเลย เขียวอ่อนเองห้ามมายึดตัดหน้านะโอเค อ่ะ โอเค มา และตอนนี้เมืองของฟ้าอ่อนก็กลายเป็นเมืองของเรา อืมยึดสาลี่ไปเลย เอาล่ะเราจะต้องเตรียมตัวอะไรหน่อย สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมตัวคือทอร์เรนต์เพราะว่าเราจะต้องการที่จะยึดเมืองของสีเขียว เงินหมด เงินหมดตัวแล้ว รอก่อนคน รอก่อน เราแอดรถรถเลยดีไหม รถอีกห้าเครื่องบินอีกห้าดีกว่าผมรู้แล้ว ก่อน อืม อืมอ่ะ แป๊บนึงรออยู่ รออยู่ อืม อืม เดี๋ยวรออันสุดท้ายก่อน รอเงินเพิ่มก่อนรอไปเรื่อยคนลองให้เงินเพิ่มไปเรื่อย เงินด้วยหกร้อย อืม ผมต้องเอาจริงใช่ไหม เมืองนี้นี่แหละที่น่าจะ ควรโดนยึดเป็นอันดับแรกเลยแหละ อ่ะโจมตีเครื่องบินมันก่อนเลยเถอะ
Sigma Sure,
ตัวทีมกินไอ้พูดอะไรนะ มันมันเยอะจังไฟ อืม อ่า อ่ะโจมตี โอเค เมืองแรกที่เราจะยึด มันคือเมืองนี้แหละ โอ้ ยึดเมืองทั้งเมืองเลย ยึดเลย อืม โอเค มันกลายเป็นเมืองของเราไปแล้ว ว่าแต่เพื่อน ไม่คิดจะเก็บซากศพข้างหลังบ้างเลยเหรอ โอเคแล้วมันก็กลายเป็นเมืองของเราเป็นที่เรียบร้อย รีบ รีบคุยเครื่องบิน เดี๋ยวเราจะต้องให้เครื่องบินเรารีบคิวด่วน มาจาก เอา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 มีตัวมาเอามีตัวมายุ่งเหรอ ไม่หนึ่งในเมืองคุณถูกโจมตี ไหนวะ อ๋อเมืองนี้โอเคไม่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยววางทอเลนก่อนทอเลนป้องกันหน่อย โอ้โหมันมันปั่นป่วนแล้ว โจมตีมัน โอเค โอ้โหมันยกทัพมาเยอะเลย จังวะ มันมาเยอะจังฟ้า นี่เองมาจากอ๋อเมืองมาตรงนี้ เมืองใกล้พอดีเลย แค่อ้อมมือนะไอ้เขียวให้โอกาสแก้แก้ตัวนะ โอเคมันไม่แก้ตัว หมายความว่ายึดเมืองมาเลย ก่อสงคราม มา โจมตีเมือง โจมตีเมืองมาก่อนเลย ทำลาย เดี๋ยว เราขอวางนี้ป้องกัน เดี๋ยว วางแฟคทอรี่หน่อย ส่วนตรง ส่วนเมืองตรงนี้ทำลายให้ไปจ้ะให้ย่อยยับไปเลย โอเค อืม อืมก็เหลือแค่กัน ยิงยิงมันนั่นแหละตรงนี้ด้วย บ้านบ้านหลังโจมตีมันโจมตี มา ได้เวลาทำลายเมืองมันแล้วแหละ อืม ถล่มเมืองมันเลย โอเคมันยอมแพ้แล้ว เย้มันกลายเป็นเมือง ทีนี้ เมืองต่อไปที่ควรยึดสุดตรงนี้ เพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปยึดอย่าเพิ่งไปยึดมาฮิวก่อนมาฮิวก่อนมาฮิวตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาฮิวฟื้นฟูก่อนฟื้นฟูเครื่องบินเรามันจะพังอยู่เนี่ย โอเคเครื่องบินฟื้นฟูเลือดเต็มแล้ว ถล่มเมืองมัน เขียว โจมตีผมนะเขียว ผมมีทอเลนมีทอเลนมันมีทอเลนไอ้เขียวมีทอเลน ยิงทอเลนมันแตกก่อนแล้วค่อยโจมตีมัน ยิงทอเลนมาเร็วๆหน่อยดิ หนึ่งมีหนึ่งในเมืองคุณกำลังถูกโจมตีไหนไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ เมือง เมืองนี้ของผมกำลังถูกไอ้เขียวโจมตีฮะ เป็นไร อ่า ไอ้เขียวมันมายุ่งเหรอ ได้มายุ่งเหรอ หวังว่ามันจะสู้ได้นะ ตอนนี้เมืองเขียวมันเหลือแค่ไม่กี่เมืองแล้ว ยังไงก็ค่อยให้มันยอมไว้ทีหลังอะ ยอมแพ้ Yes พังเมืองมันไปทีละส่วน ทำลายให้หมด จงย่อยยับและพินาศลงซะ นั่นแหละ นั่นแหละ เสียพื้นที่เมืองของมันแล้ว ตีมัน และโจมตีไปเรื่อยๆพังไป มันก็ใกล้พังแล้วทุกคนมันก็ใกล้พังแล้ว แล้วก็พัง เอ้ย ป้อมสุดท้าย ไม่น่ารอดเมืองนี้ไม่น่ารอด ทำลายยึดและยึดเมืองของมันมา นั่นแหละ โอเค จงเปลี่ยนจากเขียวเป็นสีของเราซะ นั่นแหละ ยอมแพ้ซะเถอะ เจ็ด เย่ เครื่องบินถล่มเมืองเขียว อะไรก็ เราไปถล่มเมืองนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยว ตอนนี้เมืองของคุณกำลังถูกโจมตีตรงไหนอะ แป๊บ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 หนึ่ง เมืองไหนของผมที่ถูกโจมตี ตรงไหน เมืองไหนวะ อืม เมืองเมืองนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ ดู โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตายแล้วอีกแค่นิดเดียว เดี๋ยว ตรงนั้นอย่าเพิ่งสน เพิ่งสนตรงนั้นมาสนสนตรงนี้ก่อนเถอะ ยังไงคะเดี๋ยวไอ้เขียวมันก็ตายเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมี torrent มันมี torrent กำจัด torrent มันให้ก่อนเลยเถอะ และไอ้เมืองและตรงนี้ด้วยที่น่ารำคาญ
Kivlavni Shoot.
เออ
Mishka George.
มันทำไมมันโจมตีอ๋อเอาไม่นี่นี่มันของเรา เดี๋ยว แล้วรถแต่ละคันมันหายไปไหนกันหมดฟ้า เดี๋ยว รถบางคันทำไมมันหายเดี๋ยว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  อืม อืมโจมตีเมืองมันต่อเลย โจมตีต่อโจมตีไปเรื่อยๆจนกว่าเขียวมันจะโดน นั่นแหละนั่นแหละ ทั้งพินาศและย่อยยับ โอเคผมยังผมแล้ว ต่อ แล้ว ไอ้เขียวมันจะไม่ยอมแพ้อีก มันตายแน่นอน ตอนนี้คือลายต่อไป แต่ก็ยึดเมืองมาเลย โอเคมันยอมแพ้แล้ว เมืองนี้มันยอมแพ้ โอเค yes มันกลายเป็นของเราไปแล้ว yes และ yes เขียวมันยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ มันจะยังไม่ยอมแพ้แฮะ นี่คือเมืองขึ้นสุดท้ายของมันเนี่ย ถล่มเมืองมาเลย โอเค ตอนนี้เขียวมันยอมแพ้เราแล้ว นั่นแหละ จงยอมแพ้ซะ จะเป็นสาย military นะ อือฮะ โอเค นี่ก็คือ วัฒน history ของเรานะ นี่ มีหลาย history มาก เพียบ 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 เสียรถไปหลายคันเพื่อสู้กับสัตว์ประหลาด อือฮะ นั่นแหละช่างมันเถอะเนาะ แล้วเขียวก็ได้พ่ายแพ้ไปให้เราเป็นอย่างมาก ยุคต่อไปก็คือยุคอวกาศนั่นเอง เราได้ไปท่องอวกาศแล้ว เย้ แล้วเขาก็จะให้เราสร้างยานอวกาศนั่นเองนะทุกคน เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้ฮู้